โห
อ่ะเดี๋ยวสลับอารมณ์นิดนึงคุณผู้ชมชวนไปเที่ยวที่วัดทับกระดานในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะช่วงนี้เขามีงานรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะครบรอบ
ครับ
สามสิบสอง ปี เมื่อวานนี้งานเขาจัดเป็นวันแรกนะคะน้องเพชรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินทางไปร่วมงานด้วยค่ะที่วัดทับกระดานในพื้นที่ของตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะคะมีการจัดงานรำลึก สามสิบสอง ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะวันแรกทางน้องเพชรลูกชายของแม่ผึ้งพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดแล้วก็แฟนเพลงได้ร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญเถ้าอัฐิแม่ผึ้งจากศาลเก็บอัฐิใน ศาลเก็บอัฐิมาตั้งในศาลาการประเรียนสุธรรมรัฐราชบำรุงนะคะเพื่อให้แฟนเพลงมาไหว้บูชาแล้วก็ขอพรเพื่อรำลึกถึงการจากไปของราชินีลูกทุ่งนะคะซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ สามสิบสอง ปีพอดิบพอดีเลยหลังจากนั้นมีการเปิดเพลงหัวใจถวายวัดของแม่ผึ้งพร้อมกับการจุดประทัดกว่า หนึ่งแสน นัดเลย
อืม
น้องเพชรเขาโชว์เลขหางประทัดด้วยค่ะเมื่อวานนี้ เห็นกันชัดไหมอ่ะ อ่ะนี่ไง
โอ้โฮ
ซูมให้เห็นแบบชัดๆเลย
ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะน้องบี
เออ
ไม่มีอีกแล้วช่องเราเป็น เอช ดีด้วย
อุ๊ย แล้วแปดเก้า เอาอีกแล้วเหรอ?
<laughs> จะมาอีกแล้วใช่ไหม
โอ
ก็ส้ลับตำแหน่งไง
โอ้
สอง ตัวบ้างสาม
อ๋อ
ตัวบ้าง
เอาก็เลขก็มีอยู่แค่นี้อะเนาะ
ซื้อเลย อาถ้า
เออ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
อ่ะกดเลยพี่บอล
เออไม่ต้องรอแล้ว
เออเรียบร้อยนะคะจากสุพรรณบุรีไปกันต่อที่พะเยากันหน่อยค่ะที่นี่ผึ้งหลวงต้นนี้ต้นเดียวอะ
ฮะ
กว่าสามสิบ
โอ้โฮ
ไหน
รัง
ไหน
ดำๆอ่ะพี่บอลเห็นไหมที่เป็น
โอ๊ย นั่นไงก้อน ๆน่ะพี่บอล
อ๋ออ๋อเออ
ก้อนๆดำๆอ่ะ
ๆ ๆ แหมพอถ่ายย้อนแสงแล้วมองไม่ค่อยชัด
โอ้โห เต็มต้นไปหมดเลย
พอเห็นแล้วอะ เห็นเลย
เห็นเลยใช่ไหม
อุ๊ย
เห็นทันที
เห็นเลขเหรอหรือเห็นอะไร
เห็นเป็นก้อน ๆนี่ไงหนึ่ง
อ๋อเห็นเป็นก้อน
<chuckles>
สอง สามสี่ห้ากี่รังเนี่ยพี่บี
ๆเฉยๆนะ สามสิบกว่ารังค่ะแล้วขนาดของเขาใหญ่มากเลยนะต้นนี้เป็นต้นงิ้วค่ะหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นต้นผึ้งเพราะว่ารังผึ้งหลวงเนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย
โอ้โฮ เออ
อยู่ในบ้านสันต้นผึ้งหมู่ที่หกตำบลแม่อิงอำเภอภูกามยาวในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาค่ะ
อืม
ต้นงิ้วต้นนี้สูงกว่าสามสิบเมตรเลยขนาดลำต้นสี่คนโอบ
โอ้โฮ
โอ้โหใหญ่มากแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาแต่ละกิ่งก็มีรังผึ้งเกาะอยู่จำนวนมากเลยรังแต่ละรังเนี่ย
ครับ
ขนาดใหญ่ด้วยกว้างยาวตั้งแต่ ห้าสิบ เซนไปจนถึง หนึ่ง เมตรซึ่งในอดีตหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีต้นผึ้งกระจัดกระจายเยอะมาก
โอ้โฮ
จนตั้งชื่อไงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านสันต้นผึ้ง
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ต้นเดียวก็คือต้นนี้ค่ะ แล้วก็มีผึ้งหลวงมาสร้างรังตลอดทั้งปีเลย
เออ
เป็นระยะเวลาหลายร้อยปีแล้วนะพี่บอล
ครับ
จนมีการสร้างเป็นรูปปั้นเจ้าพ่อสันต้นผึ้งค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
อืม
ผึ้งกลุ่มนี้ไม่ทำร้ายชาวบ้านนะคะ แต่ว่าไม่มีใครไปตีเอาผึ้งหลวงตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้าใครไปตีเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นก็เป็น
เออ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา
คร
ค่ะ
ก็เก็บไว้บูชาแบบนี้แหละ
ับ สูงขนาดนี้พี่กิ๊งไปไหมลองปีนกัน
อ๋อ พี่กิ้งคงได้แค่ประมาณครึ่งทาง
สามสิบ เมตรอ่ะ
โอ้โห
เออ เพราะว่าต้นผึ้งจริง ๆ แล้วคือต้น
ต้นอะไรอ่ะ
งิ้ว
หรอ
อ๋อ ที่อยากให้ไปปีนเพราะแบบนี
<laughs> ไปลองปีน้กัน ถ้าปีนสำเร็จก็คือต่อไปไม่ต้องกลัวแล้ว
อุ้ย เป็นไปได้ว่าพี่กิ้งอาจจะปีนได้
<laughs> โอ้โฮ สูงขนาดนี้นะ อันนี้กล้อง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องซูมเยอะ ๆ เลยถึงจะถ่ายเห็นนะ
จริง
เพราะว่าสูงตั้ง ยี่สิบสามสิบ เมตรแล้วเนี่ยตั้ง
ค่ะ
สามสิบ รังอะ เขาแบบไปผิดรังกันบ้างไหม?
ไม่แล้วเขาไปเอาน้ำผึ้งมายังไงอะได้ไหมถ้าเราไปเอาของ
เอาไม่
ไม่ได้
เขามา
ได้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์พี่กิ๊ง
ไง
อ๋
เขามีความเชื่อว่า
เออ
อ
ต้องเก็บไว้บูชาแบบนี้
มีเจ้าพ่อสันต้นผึ้งปกปักรักษา นี่เห็นก็จะกินอย่างเดียว
โอ้
ไม่ได้นะฮะ
เราจะกินทุกอย่างไม่ได
อนุรักษ์ไว้นะครับคุณผู้ชม
้ค่ะ
ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ